PROXMOX แปดจุดหนึ่ง ตอนที่ สิบสี่ ยังอยู่ในเรื่องของตัว Ceph Cluster นะครับ เนื่องจากว่าตัว Ceph ตัว Ceph Cluster Storage เนี่ยเป็น Distributed Storage ที่น่าสนใจนะครับใน Product ที่เอามาใช้ร่วมงานที่เป็น Product การจัดการด้าน Storage นะครับเป็น Distributed Storage ที่เอามาใช้งานร่วมกับ Proxmox แล้วเนี่ย เราจะได้ความสามารถในเรื่องของตัว Hyper Convergence นะครับ ทีเนี้ย ถ้าเราไม่เข้าใจตัวละครนะครับใน Ceph นะครับที่เป็น ตัวละครหลักที่มันต้องใช้งานเนี่ย เราก็อาจจะต่อจิ๊กซอว์แล้วก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของหลักการและเหตุผล ดังนั้นเนี่ยเราจะยอมเสียเวลาอีกสักหน่อยนะครับในเรื่องของตัวหลักการและเหตุผลนะครับ เพราะถ้าเราผ่านไป นะครับแน่นอนว่าท่านอาจจะไปอ่านเองก็ได้ อย่างเช่นท่านผมฟังผมแล้วในตอนที่แล้วแล้วมาเนี่ยท่านอาจจะไปแตะถึงว่า โอ เอส ดี นะครับ โอ เอส ดี ตัวนี้มันคืออะไรนะครับ มันคือ Object Storage Daemon เอาไว้ทำไมก็ overview ไปแล้วในภาพกว้างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดิวดาวลงสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าตัวละครทั้ง สี่ ตัวเนี่ยของตัว Ceph เนี่ยนะครับ มันมีความสำคัญอย่างไร และเอาไว้ ใช้งานอย่างไรนะครับ เราจะได้ไปต่อในจิ๊กซอว์ข้างหน้าเนี่ยได้อย่างมีความ เข้าใจแบบแนบเนียนมากขึ้น นะครับ และผมจะให้ความสัมพันธ์กับสำคัญกับเรื่องของตัวตัว Ceph Storage เนี่ย มากหน่อยนะครับ เพราะว่าตัว Virtualized Infrastructure เนี่ย ถ้าใครมีbase พื้นฐานจากตัวไม่ว่าจะเป็น ค่าย VMware นะครับ หรือว่าค่ายของตัว Hyper-V ของ Microsoft แล้วเนี่ย เราจะเข้าใจพื้นฐานของตัว Network Virtualization ได้ นะครับ ซึ่งมันก็มาปรับใช้กับตัว Proxmox เนี่ย มันจะ หลักการมันจะคล้ายกันมากนะครับ ไม่หนีกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้เน้นตรงนั้นเยอะแล้ว แต่ตัว Ceph Storage เนี่ยเป็นตัว Storage ที่เทียบเทียบเคียงกับในส่วนของที่เป็นเราจะนำมาใช้ในใน Production นะครับ ที่มันมีเรื่องของตัว เอช เอ นะครับ มีเรื่องของตัว Cluster เข้ามาเกี่ยวข้องในระดับ Storage นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าองค์กรไหนเนี่ย ถ้าคิดจะหันมาใช้ตัว ตัว Proxmox นะครับ Product ของ Proxmox เนี่ย นะครับ และ แน่นอนว่าผมเชื่อว่า คงต้อง รวมเจ้าตัว Ceph Storage ไปด้วยนะครับ ผมเชื่อว่า อาจจะนะครับ อาจจะมีอาจจะมีการตัดสินใจหรือการพิจารณาเนี่ยนะครับในส่วนของ Ceph Storage ร่วมด้วยนะครับ แน่นอนว่าเราอาจจะใช้ตัว storage อื่น ๆ ก็ได้อย่างที่เราได้คุยกันมาแล้วนะครับ มันจะมีเรื่องของตัวแน่นอนหนึ่งคือ local storage local ก็คือเป็นเป็นตัวที่เป็นเอ่อ storage ที่อยู่ในตัวเซิร์ฟเวอร์ของใครของมันนะครับ แล้วก็จะมีตัว external storage นะครับที่เป็นพวก iSCSI เป็น NAS เป็น เอ็น เอฟ เอส เราจะใช้พวกนั้นก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ถ้าในระดับที่เป็น distributed storage นะที่เราจะเอาตัว local storage มาใช้นะครับ ในระดับที่เป็น hyper convergence เนี่ยนะครับ เราก็ต้องใช้ Ceph นะครับซอฟต์แวร์ Ceph ก็ไปร่วมด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องของ storage เนี่ยมันจะมีตัวเรื่องราวนะครับในในนัยยะที่สำคัญต่างกัน เราต้องไปแยกแยะไปอ่านต่อเพิ่มเติมในเรื่องของ local external นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น distributed storage นะครับ ก็เหมือนเรื่อง network ครับ network ที่เป็นเอ่อ physical นะครับ physical มาเป็น virtualization ใน virtualization ก็จะมีข้อแตกต่างกับ physical และใน virtualization เนี่ยระดับที่เป็นใหญ่ ๆ ก็จะมีเรื่องของ distributed network ออกไปนะครับ ก็ก็จะแตกต่างกันในแง่มุมของการใช้งานและก็สเกลในการใช้งานนะครับ แน่นอนว่ามันมีหลายเรื่องราวนะซึ่งนี่แค่สาย infrastructure นะครับ ไม่ได้ไปเราอย่างที่บอกอะสาย ไอ ที ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ ขอขอเกริ่นอารัมภบทไว้ตรงนี้สักนิดหนึ่งก่อนนะครับอ่าแน่นอนสายตัว DevOps Dev Develop Dev อะไรหรือจะเรียกโปรแกรมเมอร์สมัยก่อนอะไรก็แล้วแต่นั้นก็เป็นสายของเขาไปนะครับ แล้วแต่ชอบไม่มีผิดมีถูก ที่กลับมาสาย Infrastructure เรานะครับ เรากำลังอยู่ในเรื่องของ PROXMOX ก็คือเป็น Virtualization ตัวหนึ่งนะครับ เป็น Hypervisor ตัวหนึ่งนั่นเอง แน่นอนว่าถ้าเราใช้แต่ Hypervisor เนี่ย มันก็ได้ได้ประโยชน์ระดับหนึ่งแล้วนะครับนะฮะทีนี้ถ้าผมพูดอย่างนี้ใครก็ตีความงงอ่ะแล้วไอ้ Hypervisor มีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกผมทำคลิปไปเยอะแล้วนะครับ มันจะมีแยกแยะให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวนี้จะคลิปยาวเกินไป กลับมาที่นี่ครับ กลับมาที่เรื่องของตัวละครนะครับของ Ceph นะครับ ตัวละครของเจ้าตัวซอฟต์แวร์ Ceph เนี่ยนะครับ มันมีตัวคำตัวละครตัวแรกคือ โอ เอส ดี Object Storage นะครับ Object เดี๋ยวมันจะมีคำขยายความตรงนี้มาอีกที เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนว่าคร่าวๆนะครับ แปลก็คือ Object Storage Daemon มันทำอะไรเดี๋ยวว่ากัน ตัว Monitor นะครับ ตัว Service Monitor เนี่ยนะครับ ตัวละครนี้ทำอะไรเดี๋ยวว่ากัน ตัว Service Manager เติม S นะฮะมีได้หลายตัวเติม S Monitor ก็มีได้หลายตัวเติม S โอ เอส ดี ก็มีได้หลายตัวเติม S นะครับ เดี๋ยวมันทำอะไรใช้ประโยชน์ยังไงเดี๋ยวว่ากัน ตัวละครตัวที่สี่คือ เอ็ม ดี เอส คือ Metadata เอ่อ Storage Service นะครับนะเดี๋ยวมันทำอะไรว่ากัน มาดูตัวละครตัวแรกเลยครับ ตัวแรกมันน่าจะเริ่มเริ่มต้นจากไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ โอ เอส ดี เดี๋ยวเรามาตรงนี้ดูกันครับ แป๊บหนึ่งผมคลิกตัว ตัว Anime ให้มันขยับออกนะครับ ตัวแรกคือเราจะมาดูภาพกว้างก่อนยังไม่ได้หมายถึงตัวพูดภาพกว้างๆก่อนว่าเจ้าตัว Ceph Storage Cluster เนี่ยนะครับ Ceph Storage Cluster เนี่ยมันต้องการนะครับ มันต้องการสิ่งเหล่านี้คือเมื่อเราประกาศใช้งาน Ceph Storage Cluster นะครับ ซึ่งใน Lab Demo เนี่ยเราประกาศไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าใน Ceph Storage Cluster เนี่ยมันต้องการอย่างน้อยหนึ่งตัวที่เป็น Ceph Monitor ซึ่งมันติดตั้งไปแล้วอยู่บน Proxmox ขีดศูนย์หนึ่งนะครับ ถ้าเรายังจำได้อยู่ ถ้าจำไม่ได้มาดูกันนิดนึงนะครับ แป๊บเดียวนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอาจจะต้องใช้เวลากันยืดยาวนะครับอ่ะแล้วเรามาดูในตัว Lab Demo เรานะครับ เนี่ยตัวถ้าเราไปดูที่เอ่อ Proxmox ศูนย์หนึ่ง ดูที่ไหนก็ได้ครับ อย่างที่บอกมัน replicate ไปหากันหมด นี้ถ้าเรากลับมาดูที่ Proxmox ศูนย์หนึ่ง ก็ได้ แล้วไปดูถึงเรื่องเรื่องของ Ceph เนี่ยคลิกที่ Ceph ที่เราติดตั้งลงไปเห็นไหมครับนะฮะมันนะครับก็จะมีนะครับเอ่อตัวที่เอ่อต้องดูระดับไหนว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องดูอ่ามาดูที่มอนิเตอร์นะครับ ดูที่มอนิเตอร์ที่มอนิเตอร์เห็นไหมครับ มันจะบอกว่าตอนเนี้ยมีมอนิเตอร์ที่เป็นอ่าเครื่อง Proxmox ศูนย์หนึ่งเนี่ยนะ run อยู่มีหนึ่งตัวเท่านั้น ซึ่งตรงความต้องการแล้วนี่ครับก็คือตัว Proxmox Monitor ตรงนี้คือมอนิเตอร์นะฮะเนี่ยตรงนี้คือมอนิเตอร์ดูตรงนี้ครับเนี่ยตัวนี้ส่วนนี้เป็นมอนิเตอร์คือ Proxmox ศูนย์หนึ่งจะลงก็คือมันบังคับติดตั้งเลยอย่างน้อยต้องมีหนึ่งตัวโอเคไหมฮะเพราะนั้นกลับไปดูตัวสไลด์เรานะครับ เพราะนั้นให้มาเห็นภาพหน้าตามันก่อนเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไปกันงงๆไปไม่เป็นว่าตกลงเนี่ยนะครับ มันคืออะไรนะมอนิเตอร์เนี่ยอย่างน้อยหนึ่งตัวนะไปต่อครับ มันต้องการอะไรอีก และต้องการนะครับ อย่างน้อยหนึ่งตัวที่เป็น Ceph Manager ก็อยู่ตะกี้นี่แหละครับ ไอตัวหน้าหน้าต่าง ไอตัวที่เราติดตั้งลงไปเนี่ย เราก็ดูได้ครับ มันก็อย่างน้อยอีกหนึ่งตัวที่เป็น Ceph ก็คือตัวนี้นั่นแหละ นี่คือ Manager เห็นไหมครับ ตัวนี้ ตอนนี้ไอ้เจ้า service ที่เป็น Ceph Manager ก็ติดตั้งอยู่บน Proxmox ศูนย์หนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสอง service เนี้ยมีอย่างน้อยหนึ่งตัวก็ติดตั้งมาแล้วนะครับ ติดตั้งมาแล้วมีพวกทีถ้าเราถ้าเราเข้าใจเรื่องของตัว cluster แล้วเนี่ยนะครับ เรามาคลิกดูที่ระดับ Object ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เราก็จะเห็นนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราไปดูที่ Proxmox ศูนย์สองที่ครับนะฮะศูนย์ Proxmox ศูนย์สองเนี่ยมันก็คือตัว node ใน cluster มันก็จะคลิก Proxmox ศูนย์สองแล้วเรามาดูที่เรื่องของมอนิเตอร์มันก็จะบอกว่าโชว์เนี่ยมันก็เป็น Proxmox ศูนย์หนึ่งไม่ใช่ Proxmox ศูนย์สองนะ เห็นไหมครับ มันเป็นหน้าต่างของเราเรียกว่าที่เป็น web base ที่เป็นเซ็นทรัลหรือตรงกลาง อย่างที่เขาเคลมมานะครับว่า Proxmox เนี่ยคุณจะ access ที่ตัวไหนตัวไหนก็ได้นะครับ แต่มันจะ replicate tool ที่เป็นตัว Central ไปทุกๆ Proxmox Server อยู่แล้วอ่าอันนี้เรามาพิสูจน์ไปในตัวว่ามันก็ถูกต้องนะครับ กลับไปดูที่สไลด์ของเรานะครับนะกลับไปดูที่สไลด์ของเราอ่าต้องการอะไรอีกครับ ในระบบของตัว Ceph เอ่อ Ceph Storage Cluster ต้องการอะไรอีก ต้องการ less คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย ต้องการ many ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งแล้วนะ many คือหลายๆ Ceph Object Storage Daemon เนี่ยแหละตัว โอ เอส ดี เนี่ยก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ หลายๆทำไมต้องทำไมต้องการหลายๆอ่ะเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น daemon ที่ฝังอยู่กับตัว Proxmox Server นะครับ เพราะทำไมมันต้องการ many เพราะว่ามันบอกว่ามันมีการ copy นะครับ ตัว object เนี่ยไปที่ไปจะ store ที่เก็บนะครับ ตัวไว้ไว้ใน Ceph Cluster นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้ามันมีสาม copy นะครับ object ตัวนี้มีสาม copy นะครับ ที่ store ไว้ใน Ceph Cluster then มันก็บอกดังนั้นแล้วเนี่ย มันอย่างน้อยก็ต้องมีสาม โอ เอส ดี นะครับจำเป็นจะต้อง existing ใน Ceph คือมันก็จะต้องมีสาม โอ เอส ดี คือในเมื่อเรามีอ่าเขากำลังเทียบเคียงว่าถ้าเรามีสามเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ ตัว โอ เอส ดี daemon เนี่ย มันก็จะไปฝังไว้ที่ทุกๆ proc ไอตัวตัวที่เป็น Proxmox นะครับ เพื่อที่จะทำการคุยกันทำการคุยกันแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของ storage ที่เป็นเวลามันตั้งตั้ง pool ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมันจะมีท่านไปอ่านต่อไปเรื่อยแต่ผมอ่านมาแล้วมันจะประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น โอ เอส ดี เนี่ยก็จะมีได้หลายตัวนะครับ เพราะเป็นตัวที่จะแลกเปลี่ยนคุยกัน communicate กันว่า เฮ้ย ตกลงไอ้ไอ้สามตัวเนี่ย ใครมีเอ่อมันจัดการเรื่องของตัวการเก็บตัว Data เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นเดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราสไลด์นี้เราก็จบไปนะครับ ไปดูสไลด์ที่สองนะตอนที่สิบสี่สไลด์สองตอนนี้จะเป็นเรื่องของตัวมอนิเตอร์นะครับ เมื่อกี้เราเป็นภาพ overview ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าตัวมอนิเตอร์เนี่ยนะครับมอนิเตอร์เนี่ยในการ Ceph monitor เนี่ยเอาไว้ทำไมครับ เอาไว้เป็นตัว maintain map of cluster state ก็คือเป็นการ map ว่าเอ้ย state ของตัว cluster เนี่ยนะครับ เป็นตัวมอนิเตอร์ว่าอยู่ดีไหมทำงานดีไหมเห็นไหมอ่านให้จบครับ อย่าไปอย่าเพิ่งไปรู้ดีกว่าเขา ผมยกมายกมาคุยกันเนี่ย มันจะมีเนื้อหาเนี่ยครบแล้วนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ มันบอกว่ารวมถึงตัว monitor monitor map นะครับ คือเป็นการ map ภาพรวมของ cluster ด้วยกันครับว่าตัว Manager Map นะครับ ก็คือมันเป็นเป็นตัว monitor แล้วก็ไปดูที่ Manager Map ก็คือ Manager เนี่ยมันจะ map ตัวโครงสร้างของ cluster ไว้อย่างไรนะครับ แล้วก็ โอ เอส ดี Map เนี่ยฮะเป็นตัวคือตัว monitor มันบอกอยู่แล้วว่าเป็นตัวจับตาดูว่าแต่ละ service เป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยมันก็มาครบเลย เอ็ม ดี เอส Map นะครับ ก็คือเป็นเป็นเอ่อเหมือนแผนที่ของแต่ละเอ่อ service ที่มีโครงสร้างนะครับ ว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนั่นเอง ถ้าผมแปลความจากตรงนี้ครับ และก็ Cluster Map Cluster ตัวนี้เป็นเป็นส่วนอ่าเป็นเป็นอัลกอริทึมของตัวที่เขาใช้เขียน Ceph อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปดูครับ มีอีกสไลด์หนึ่งจะพูดถึงตัว Cluster Map นะครับ เขาบอกว่าไอ้ map เหล่านี้นะครับ จะเป็นจะเป็นตัวที่เป็น critical cluster state require เลยนะ เห็นไหมฮะ คือไอ้ตัวนี้มันเหมือนกับแต่ละ service อ่ะมันจะมีตัว map หรือแผนที่ของมันว่าตัวไหนคอยทำหน้าที่อะไร และจะต้อง map ไปที่ตรงไหนใน cluster นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเนี่ยก็จบก็ cluster ก็จบ เพราะฉะนั้นตัวมอนิเตอร์เนี่ยนะครับจะคอยมอนิเตอร์เอาไว้นะครับในเรื่องของตัว critical cluster เหล่านี้นะครับ เห็นไหมมัน require สำหรับสำหรับ Ceph daemon นะครับสำหรับ Ceph daemon นะครับ ก็คือมันจะมี daemon ก็เหมือนน่าจะเป็นตัว service นะครับของมันที่จะ coordinate นะครับ with each other coordinate คือร่วมมือทำงานร่วมกันนะครับ Ceph daemon เนี่ยจะใช้ตัวตัว map พวกนี้นะครับในการทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นตัวมอนิเตอร์จะคอยสอดส่องนะครับจะคอยสอดส่องว่าตัวไหนมีปัญหาอะไรอย่างไร แล้วก็คอย alert เรานั่นเองนะครับ เพราะเพราะคำว่ามอนิเตอร์พวกเราเข้าใจอยู่แล้ว แล้วมาอ่านต่อครับ ตัวมอนิตัวมอนิเตอร์เนี่ยนะครับจะทำหน้าที่นะครับเอ่อจะทำหน้าที่คอย manage เรื่องของ authentication เห็นไหมฮะ monitor นะครับ also responsible นะครับ responsible แปลว่ารับผิดชอบนะฮะรับผิดชอบ อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่รับผิดชอบในการสอดส่องว่าตัว authentication เนี่ยระหว่าง daemon เนี่ยไปที่ client นะครับ หมายถึงว่ามันอาจจะมีเรื่องของตัว daemon ที่เป็น server client นะครับ คอยสอดส่องด้วยว่าตัว authent มีปัญหาหรือเปล่านะครับ เขาบอกอย่างน้อยมีต้องมีสาม monitor at least นะครับ อย่างน้อยต้องมีสามมอนิเตอร์ตัวเนี้ยเป็น normally เป็นภาพทั่วไปปกติทั่วไปที่ต้องการสำหรับงาน redundancy หรือ high availability ผมไฮไลท์ตรงนี้ต้องมีสามนะครับ เพราะนั้นใน cluster เราเนี่ย ถ้าเขา recommend มาอย่างนี้นะครับ หมายถึงว่าถ้าเราประกาศตัว Ceph cluster เนี่ย ก็ต้องสมควรลง service เนี่ยอย่างน้อยสาม ตัวสาม สาม Service Monitor นะครับ ซึ่งเราลงไปแล้วแค่หนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าตาม best practice หรือตามคำแนะนำของเขา เราต้องลงตัว เดี๋ยววิธี how to ลงอย่างไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็จะเป็น lab demo ในตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เรามาทำความเข้าใจเบื้องลึกในเรื่องของตัวละครที่เป็นตัว Ceph Storage Cluster ซะก่อนนะครับอ่าผ่านตัวละครตัวแรกไปแล้วเรื่องของ Ceph Monitor คือประมาณนี้ไปตัวตัวต่อไปครับคลิปจะได้ไม่ยาวมากนัก ตัวละครที่สองก็คือ Manager นะครับ Manager Manager ทำอะไรครับ Manager เจ้าตัว Ceph Manager Daemon เนี่ยนะครับ จะคอย responsible รับผิดชอบในเรื่องของการ keeping track runtime metric keeping track นะครับ ก็คือว่าคอยตรวจสอบตรวจตราหรือคอยสั่งการในเรื่องของตัว keeping track ก็คือติดตามคอยติดตามนะครับว่า current state เนี่ยของ Ceph cluster เป็นยังไงบ้าง รวมไปถึง storage utilization นะหมายถึงว่าตัว manager จะคอยบริหารจัดการว่า storage ที่เอ่อ provide ขึ้นมาเนี่ยนะครับมีการ utilization นะทั้งสมมติตอนนี้มีสามเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าเราเอาตัว disk ของสามเซิร์ฟเวอร์ build มาเป็นตัว Ceph storage cluster แล้วเนี่ยมันตัว manager ก็จะเป็นตัวบริหารจัดการว่าเฮ้ยเครื่องไหน utilization ได้ไกล่เกลี่ยหรือหรือ balance กันหรือเปล่านะครับถ้าผมแปลความตรงนี้ แล้วหมายถึงตัว current performance metric ด้วยนะครับ manager จะคอยจัดการอย่างที่ผมบอก ก็คอยต้องคอยดูว่า metric ของ performance ทั้งทั้งสามเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในคลัสเตอร์เนี่ยนะครับมีการเกลี่ยหรือเปล่าตัวไหน overload มากไปหรือเปล่า เพราะนั้น Manager แปลแปลตรงตัวแล้วก็ตัวบริหารจัดการหรือผู้จัดการนั่นเองนะครับ เห็นไหมตัว metric แล้วก็ any system load หมายความว่า system ตรงไหนมันโหลด ตรงไหนไม่โหลด เครื่องไหนโหลด เครื่องไหนไม่โหลดนะครับ เดี๋ยวเจ้าตัว Manager Service ตัวนี้จะเป็นตัวจัดการ เราโฟกัสเฉพาะเรื่อง Ceph นะครับ Storage Cluster นะ เราไม่ได้หมายถึงคลัสเตอร์ที่เป็นคลัสเตอร์ภาพรวมนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของ storage ถ้าเราจะเทียบเคียงความรู้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ vSAN Storage นะครับ vSAN Storage นั่นเอง มันจะมีตัวบริหารจัดการ vSAN โดยเฉพาะเลยในในในค่ายของตัว VMware เพราะนั้นตัว Ceph เนี่ยผมก็จะพยายามเทียบเคียงว่าตัวนี้เป็นตัว Ceph ตัวซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยมันก็คือเรื่องเดียวกันกับ vSAN ของ VMware เพราะนั้นหลักการผมมั่นใจว่ามันจะคล้ายกันนะครับ มาอ่านต่อครับ Ceph Manager เนี่ยนะครับตัว daemon ตัวเนี้ยนะครับ จะ also คือด้วยทำอะไรด้วยครับ host Python based module manage expose ก็คือตัว daemon ตัวนี้นะครับ จะเป็นเป็น host Python Python based module ผมคิดว่าน่าจะเป็น daemon มันอาจจะถูกเขียนมาจากตัว Python นะครับนะครับ เป็น base เป็นโมดูลหนึ่งของเป็น Python เขียนเป็นโมดูลหนึ่งนะครับ สามารถที่จะบริหารตัว Cluster Information นะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร และรวมไปถึง Web Base นะครับ ก็คือ Dashboard นั่นเอง ก็คือตัว Manager เนี่ยก็จะเป็นจัดการตัว Dash หน้า Dashboard ด้วยนะครับ แล้วก็ไปไปรวมไปถึงตัว REST เอ พี ไอ ด้วยนะครับ เขาบอกว่ามาไฮไลท์ตรงนี้ดีกว่า อย่างน้อยต้องมีสองฮะ อันนี้ต้องมีสองนะ ไม่ใช่สามแล้ว เพราะฉะนั้น Manager เนี่ยนะครับ normally เห็นไหมอย่างน้อย require สองเพื่อที่จะจะมีเรื่องของ high availability ได้หรือ เอช เอ อ่า นั่น นั่นเราได้ได้ได้ความรู้ที่เป็น key หลัก ๆ ว่า เอ้ย ตัว Service Monitor เนี่ยต้องมีสามถ้าเป็นเรื่องของ เอช เอ แต่ตัว Manager มีแค่สองได้ก็ได้ เอช เอ แล้วนะครับ ก็ได้ เอช เอ แล้ว เห็นไหมเรามาขยาย drill down ลงไปแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ มาถึงละครตัวต่อไปครับ ตัวละครตัวต่อไปก็น่าจะเป็นตัว โอ เอส เอ็ม ดี เอส หรือ โอ เอส ดี เนี่ยมาดูกันนะครับ ตัวละครตัวต่อไปก็คือตัว โอ เอส ดี เอส Ceph โอ เอส ดี เอส นะครับ ตัวนี้มันจะย่อมาจาก โอ เอส ดี เนี่ยย่อมาจาก Object Storage Daemon นะครับ S ก็คือมีได้หลายตัวนั่นเองนะครับ เจ้า Ceph โอ เอส ดี เนี่ยนะครับนะมันจะเป็นตัวเก็บ Data นะครับ จะ handle หรือทำงานในเรื่องของ Data Replication เห็นไหมฮะ เจ้าตัว โอ เอส ดี เนี่ยจะมีเรื่องของ Data Replication ก็คืออทำหน้าที่ rep จากตัวหนึ่งไปตัวหนึ่ง โอ เอส ดี จะเป็นตัวจัดการถ้าพูดอย่างนี้นะครับ และจัดการเรื่องของ Recovery ด้วย แล้วก็ Rebalancing นะครับเห็นไหมทำเรื่องสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ Rebalancing เพราะว่าตัว โอ เอส ดี เนี่ยอย่างที่บอกมันจะไปฝังอยู่กับตัวเนี้ย daemon เนี่ยนะครับจะต้องไปฝังอยู่กับใน Proxmox Server ทุกตัวที่คุณติดตั้งนะหรือเอามาเป็นสมาชิกของตัว Ceph Cluster ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องติดตั้งเรื่องของการ rep ข้อมูลในในกรณีที่เวลามันจะมีมีเรื่องของการป้องกันการเสียหายของข้อมูลนะครับ และสามารถทำเรื่อง Recovery ได้นะครับ เจ้า service จะตัวนี้ และทำการเรื่องของ Rebalancing ตัวนี้ก็สำคัญ เพราะว่าถ้าทั้งสามเซิร์ฟเวอร์เนี่ยถูกใช้ดิสไม่ balance กันนะครับ มันก็จะไปหนักอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีการเกลี่ยกันกระจายกันนะครับ นั่นคือ concept ของ cluster อยู่แล้วนะครับ เขาบอกว่าต่อมาและ มันจะกำหนดนะครับ some monitoring information อ่าตัวนี้ โอ เอส ดี เนี่ยมันจะมันจะส่งกำหนดว่าส่ง information ที่ตัว monitoring ต้องใช้เนี่ยนะไปที่ Ceph monitor นะครับ ตัวนี้จะต้องจะต้องเป็นตัวส่งไปนะครับ และก็ส่งไปที่ manager ด้วย เห็นไหมเพราะนั้นตัวนี้สำคัญนะสำหรับผมเนี่ย ตัวนี้จะสำคัญมาก ตัวนี้จะเป็น tool ในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ tool monitor tool บริหารจัดการนะครับ เรายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ เราดูตัวละครของ โอ เอส ดี ต่อครับ โดยโดยมันจะ checking ใน other Ceph โอ เอส ดี daemon เห็นไหมมันจะเช็คเพื่อนมันว่า daemon เพื่อนมันที่อยู่เครื่องอื่นว่านะครับ เป็นมีสุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง คุณมีเรื่องของตัว Data เท่ากันไหมนะครับ มีการมีมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนแล้วมันก็จะ left ไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เราเรียกว่าสำหรับการทำ heartbeat ก็ได้ทำ heartbeat ก็ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวเช็ค heartbeat อีกทีหนึ่งนะครับหมายถึงว่าเป็นตัวส่งตัว trigger หรือสัญญาณอะไรสักอย่างแหละไปเป็น heartbeat ระหว่างกันนะครับก็บอก key ตรงนี้ at least นะครับ อย่างน้อยเนี่ย สมควรมีสาม Ceph โอ เอส ดี ถึงจะปกติ เพราะว่าอย่างน้อยเขาบอกว่า recommend เนี่ย ถ้าคุณจะทำ Ceph storage นะครับ มันจะต้องมีสามเซิร์ฟเวอร์เพราะนั้นมีสามเซิร์ฟเวอร์ โอ เอส ดี ก็จะฝังอยู่ สาม ตัว อย่างน้อย สาม ตัว โดยภาพปกติ require ในเรื่องของ redundant และก็ high availability เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องสามนะสามตัวนี้สองนะครับ ถ้าเราจะ cover ในเรื่องของตัว เอช เอ พูดง่ายว่าเรื่องของของ redundant น่ะนะครับเวลาตัวหนึ่งมีปัญหาอีกตัวหนึ่งยังอยู่ ถูกไหมครับ ถ้าเราทำระดับ cluster แล้วเนี่ย ก็ต้องสมควรคำนึงถึงเรื่อง เอช เอ เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ อ่ะนั้นก็จบไปในตัวละครตัวที่สามมาถึงละครตัวที่สี่นะครับ ตัวละครตัวที่สี่นะครับ ตัวละครตัวที่สี่ก็คือตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ของตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะจบ เอ็ม ดี เอส นะครับ ตัวนี้ เอ็ม ดี เอส เอส เอ็ม ดี เอ็ม ดี เอส ย่อมาจาก Meta นะครับ Meta Data Server นะครับ เจ้าตัว Meta Data Server เนี่ย เอ็ม ดี เอส ทำไมจะเก็บ Meta Data นะครับสำหรับจัดการเรื่องของ Ceph File System อ่าแม้มันจะมีเรื่อง File System นะครับเก็บ Meta Data ที่เป็นตัว Index เอาเก็บเอาไว้ ให้มันใช้งานมันจะผูกพันไปไหนยังไงเขาบอกเรามาอ่านต่อครับ Ceph Metadata Server เนี่ยจะยอมให้ Ceph เอฟ เอส Ceph เอฟ เอส ก็คือตัวไฟล์ file System เนี่ย เวลาเรา build ตัว storage ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราสามารถประกาศได้ครับว่าให้ Ceph เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนแชร์ไฟล์ได้ ถ้าผมเดาจากตรงนี้นะครับ เป็น Ceph ทำไมถึงเดาอย่างเพราะว่าเขาบอกว่าให้ Ceph เอฟ เอส เนี่ย user เนี่ยเห็นไหม user คือคน user ที่เข้ามาใช้งาน to run basic command ได้ To run basic command ได้ อ่าขอโทษทีอาจจะเป็นเรื่องของ user ที่เข้ามานะครับ อาจจะเป็น user ของตัวเอ่อคนที่เป็นดูแลระบบ นะครับ คนที่เป็นดูแลเข้ามา run นะครับ เข้ามา run ตัวคำสั่งที่เป็น basic command ได้อย่างเช่น ls มามา list ดูได้ว่าในตัว storage ก้อนนี้นะครับที่ถูกที่ถูกจัดการ แชร์ออกไปในเรื่องของ Ceph Ceph File System เนี่ยนะครับ list ดูได้ ค้นหาได้และก็อื่นๆก็มีอาจจะมี basic command ได้ที่เจ้าตัว metadata มันรู้จักว่าอย่างนั้นแล้วกันนะครับ without โดยที่ไม่ต้องเอ่อ placing bundle on the Ceph storage โดยที่ไม่ต้องเอ่อเขาเรียก วางวางอะไรไว้บน Ceph storage cluster นะถ้าผมเดาก็น่าจะเป็น ตัวเมื่อมี Ceph storage cluster เสร็จแล้วเนี่ย เราอาจจะเขาเรียก provide นะครับ เจ้าตัวเรื่องของการ เรียกใช้นะครับ เรียกใช้ Ceph storage โดยที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ Ceph storage cluster น่าจะประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนในตอนที่ สิบสี่ เนี่ยเราก็ได้ทำความรู้จักตัวละครทั้ง สี่ ตัวนะครับ จากที่เราอาจจะงงงกงกงกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แน่นอนครับ การเรียนรู้ ไม่มีทางเข้าใจในครั้งแรกที่เราศึกษาได้ และแน่นอนว่า เราจะต้องใช้อดทนในการ ทำความเข้าใจในจิ๊กซอว์ตัวต่อๆไป แล้วเดี๋ยวภาพมันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ผมมั่นใจมาก เพราะผมศึกษาเรื่องไหนมา มันก็จะเป็นอย่างนี้เสมอ ตอนนี้จิ๊กซอว์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามเนี่ยเรามาประกอบแล้ว แต่จิ๊กซอว์ภาพใหญ่เรายังมองไม่ออกหรอกครับ แต่ถ้าเราเมื่อไหร่ต่อจิ๊กซอว์ไปได้ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราจะมองเห็นว่า อ๋อ เรื่องนี้ที่เราเคยคาใจอยู่ มันเอามาประกอบกับองค์ความรู้จิ๊กซอว์ตัวอื่นแล้ว อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเรียนรู้การศึกษานะครับ มันมันไม่มีทางที่จะเป็นมีแบบ เหมือนมาม่าหรือ ของที่มันเป็นสำเร็จรูปนะครับ ที่อยู่ๆเอามาปุ๊บมาอ่านแล้วเราเข้าใจเลยนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็นไปไม่ได้ อ่านเพื่อเข้าใจในเรื่องของ concept นะครับ หลังจากนั้นเราต้องลงมือปฏิบัติเพื่อเข้าใจในส่วนของเนื้อแท้มันจริงๆว่ามันทำงานอย่างไร มันเอาไปใช้อย่างไร ตรรกะมันอย่างไรนะครับ หลังจากเราได้เข้าใจลงมือทำเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ เราเข้าใจจนถึงขนาดในขั้นที่เรายัดเซว่าตกผลึกได้ หรืออาจจะยังไม่ต้องถึงกับตกผลึกนะครับ แต่แน่นอนว่าลงมือปฏิบัติแล้วจะเข้าใจมากขึ้น อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจ เมื่อเราเข้าใจมากขึ้น เราถึงจะต่อยอดได้ว่า อ๋อ เราเอาตรงนี้ไปใช้กับตรงนั้น เราเอาตรงนั้นไปใช้กับตรงนี้ เอาจิ๊กซอว์นี้ไปใช้กับเรื่องนั้น เอาเรื่องนี้ไปไป config เพื่อใช้กับงานนี้ มันถึงจะ ต่อยอดได้นะครับ ผมยังมั่นใจอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรามาทำความเข้าใจตัวละครของตัว Ceph Storage Cluster นะครับ ทั้ง สี่ ตัวนี้เราก็ได้ความรู้มากขึ้นในระดับนิดนึงและอาจจะมียังความ เขาเรียกว่ายังยังอาจจะยังมีเปอร์เซ็นต์ของความไม่เข้าใจอยู่บ้าง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของการเรียนรู้ในในครั้งแรกๆนะครับ และแน่นอนว่าสำหรับท่านใดที่สนใจและผมกระตุกไปแล้วท่านอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมต่อยอดเอาเองนะครับ ดีกว่า ไม่ได้อะไรเลย ผมคิดอย่างนั้น หมายถึงว่าฟังผมแล้วก็คงได้บ้าง นะครับ แต่ถ้าตรงไหนผมอธิบายยังไม่เคลียร์ท่านก็ไปต่อยอดเอานะหรือไม่หรือไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ท่านก็ไปต่อยอดเอานะครับ เพราะนั้นตอนที่ สิบสี่ เนี่ย ผมจะจบเรื่องตัวละครของตัว Ceph Cluster ไว้เท่านี้ก่อน แล้วเราก็มาดูกันทีในตอนที่ สิบห้า ว่าเราจะไปต่อเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น เข้าใจระบบ Proxmox บวกกับ Ceph Storage ที่มากขึ้นได้อย่างไรนะครับสำหรับตอนที่ สิบสี่ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันอีกทีในตอนที่ สิบห้า สวัสดีครับ